เอาไอ้เอาไหล rebound เควียงแม่งเลย
วางไปครับ
เอาได้เฉย
ตอนนี้ก็โยนหินถามทางของจริง โยนไปข้างหน้าครับ <laughs> สู้กันเอง
พี่ก็บอกว่าจะวิ่งไปเก็บเองแล้วนะเมื่อกี้
สูตรสูตรนี้ต้องให้พี่แบงค์นะฮะ
ดันเข้าไปดันเข้าไป
เราโยนบ่อย
ไม่ได้ครับ น้องก้า
ยิง
ไปครับยิงไหม
เอ้ยกลางหลุด
ขวาขวาล้วนๆไม่ไปซ้ายเลยอ่าครับ
หนึ่งสองว่างไม่ไม่โดนโดนออกไปเลย
นั่นแหละสวยงาม
ไม่โดนอะไรเลยครับ
โอ้เมื่อกี้กลางหลุดนะพี่
ไม่โดนเลยครับ
ครับผมเมื่อกี้เหมือน
ของเราก็แบบนี้แหละพี่
โดนเกี่ยวบอลเล็กน้อย
เองต้องรู้จักมุดบ้าง
มุด
พอเวลาเขา พอเวลาเองเคาะไปใช่ไหมพอเจอ
ผมก็เล่นไม่เหนื่อยนะครับบี้ตั้งแต่
ทำซ้าย เองซ้ายเข้าไปตรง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 ไม่มีใครปิดเองก็ขึ้นแต่พอมีคนปิดเองก็เบรกหน่อยหนึ่งแล้วก็เลี้ยวขวา
กลางสนามเลย
เองต้องเลี้ยวมุดบ้าง เองถ้าเองจะแบบว่าเห็นใครเห็นใครบังกูทับอย่างเดียวเลยกูทับอย่างเดียวเลย
ปาล์มยิงครับ
เอ้าจำไปได้สวยงามมากครับไอ้ยา
ถ้าเจอตัวใหญ่กว่าเราจะแพ้ แต่ถ้าเจอตัวเล็กกว่าเราจะชนะ
ลงไปดื้อๆเลยครับลูกนี้
โอเคครับ
ต้องแบบ
อุ้ยเมื่อก่อนผมมุดเป็นนะพี่
สิบห้าวินาทีสุดท้าย
กลางมาเลยอะ
ชนอย่างเดียวเลยตอนเนี้ย
สิบ
<laughs> มันลืมไปหมดแล้วอะพี่
เก้า แปดเจ็ด
ไม่ซ้อมอ่ะ
หก ห้า สี่สาม สอง หนึ่ง
หมดเวลาครับ
เบอร์ยี่สิบ
เรียกพี่เปิ้ลเปลี่ยนเกมดีมากครับ
โอเค
สี่มสี่
เออพี่แจ็คเอาพี่แจ็คไปไหนเข้าห้องน้ำ
ใช่ตอนนี้กลัวหัวแตกมากเลย
โอ้ยสนามเงียบเลยพี่
ไปครับพุ่งไป เรียบร้อยครับถือว่าคืนเขานะครับเราก็เล่นกันต่อ เขาบอกเลือกตัวนะครับ
ไปด้วยไปด้วย
ผมรู้จักแต่ดูตัว
ไปไหน
เลือกตัว
เฮ้ยพี่เบนไปด้วย
อ๋อเลือกตัว จิ้มตัวไหน จิ้มเลย เอาตัวไหนจิ้มเลย
ผมว่าไม่ใช่เล่นบาสแล้วนะครับ
เอ๊ะมันแปลกๆนะ ตัวใครวะ ตัวใครวะ แหมเลือกไม่ถูกเลย
เลือกตัวปิด
เอาแล้วโอ้โหโดดขนาดนี้เลยตัวนี้ เอ้ยโดดใช้เล่นอยู่เหมือนกันนะเนี่ยมีดีที่โดด
ฟ้าบอลครับฟ้าบอลส่งบอลหนึ่งคน
เออ เออสามยอดมีนะฮะ มีดีที่โดดอย่างอื่นทำเหี้ยอะไรไม่ได้เลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยแรงนะแรงนะ
ขยันโดดจริงๆ
เอาครับรอขึ้นยิงตรงกลาง เมื่อกี้เหมือนเหมือนเอวจะเบี้ยวๆนิดนึงนะครับต้องซ้อมเอวใหม่
เป็นอะไรกับเอวเนี่ย
วันนี้เจอน้องนัทเข้าไปติดใจเรื่องเอวเลย
ชอบเลย
เอาครับเซตยิงสามคะแนนยังไม่ยิง ลงมาก ยังไม่ลงครับ สิบสี่แต้มพันนะครับ
เห็นเปล่า นี่ไงอ้าวนี่ไง
ตอนเมื่อกี้ไม่แน่ตอนนี้เริ่มชัวร์แล้วพันแน่
เนี่ย ใช่ฮะใช่ เอาแล้วนี่ไงไม่ลง เอาแล้วครับ ทีมเขาน้อยจะเปลี่ยน ยกชุดฮะ ไม่สบอารมณ์กับชุดเก่าแล้วฮะ
ส่งมา
เอาแล้วเฟดลูกนี้เรียบร้อยฮะโอ้โห โดดขึ้นไปสามวันนะกว่าจะยิงโอ้โห โดดขนาดนี้เลยเหรอ
โดดขึ้นไปวันแรกทำอะไรครับ
ฮะต้มมาม่า
วันสองคุณจะออกทะเลแล้วมั้งครับ
วันวันที่สองมาม่าอืดฮะ
สามสิบเจ็ดต่อยี่สิบสาม เขาน้อยยังนำอยู่นะครับ
เป็นผมผมยิงนะครับเลี้ยงมาขนาดนี้
คุณอย่าเอาตัวเองเป็นที่ตั้งนะ
อ๋อ เอาครับวางขนาดนี้ยิงไหมไม่ยังไม่ยิง นี่ครับ
นี่แน่
ตอนนี้แมนจี้
ตามตามคำขอตามคำขอตามคำขอก็เป็นภาระเพื่อนเอง
เพื่อนเก็บด้วยนะเรายิงแล้วนะ
เอาแล้วเอาแล้วโอ้โห
เอาแล้วครับ
มาเก็บคืนนะมาเก็บคืน
กดสี่คูณร้อยเลยนะครับลูกนี้ไล่บอลมา
ไม่ได้ฮะทำเสียก็ต้องลงมารับฮะ
เอาครับยิงไหมครับยิงไหมครับ
ยิงดิฮะยิงเอ้ยวันทูครับวันทูทีครับ
ยิงฮะยิงฮะ หนึ่งสอง จริงๆยิงสามมีโอกาสลงนะครับ
โดดสูงไปครับ
โอ้โหอะไรเนี่ย นี่ครับจุดเดิม ไม่ลงบังบังบัง นี่บังเป็นบอลเลย
ก็อาจจะ
เปลี่ยนตัวนะครับ
เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้วครับ เล่นดีออกมานะครับเอาให้พวกเล่นไม่ดีเข้าไป
ใช่ใช่
เราเล่นเราเล่นครับหยอกหยอกเราเล่นนะ
เมื่อวานไม่เข็ดเหรอ
ไม่เกินจริง
มึงบอกว่ามึงโดนเขาขยี้มา
ครับผม
เอาหลุดเอาโถเอ้ย
เอา
แม่บล็อกด้วยสายตา หมดแรงครับหมดแรง
เอาครับพี่โก้
กระดกด้วยปลายนิ้ว
ส่งไปหนึ่งสาม
โอ้โหตั้งยิงตั้งยิงขนาดนี้
โคตรตรงอ่ะ
ใช่ครับ
<laughs> แต่ไม่ถึง
เดินเดินก้าวเข้าไปอีกสักสองก้าวได้แน่นอน เอาโยนทิ้งครับลูกนี้
วิโก้ rebound ส่งไหมส่งไหม
เอาลืมหันกล้อง
ส่งไหม
ไม่ส่งครับ
เอายัดกลางไปลูกนี้เคาะยัดไปทีนึงโอ้โหหลุดมาได้ไงครับ ตัวไหนตัวไหนของใคร
เอาละครับเหลือเวลาอีกสี่นาทีสิบห้าวินาทีนะครับจะเล่นอะไรต้องรีบเล่นจะยิงสามต้องรีบยิง
เอาละครับประจวบโดนที่ยิงตาโอ้โห
วางแล้วครับยิง
อ๋อส่งส่งส่ง
เฮ้ย เหี้ย
โอ้โห
มันโดนมาไง
สวยครับสวยครับ
วิถีนี่แบบชัดเจนนะส่ง นี่ครับวิโก้วางโอ้โห ปกติปกติเจอสามไม่ยอดนี่ทับเอาทับเอา เจอประจวบหลบเฉย
<laughs> เมื่อวานเดิน
ไม่แพ้กันสามไม่ยอดหรอ
เมื่อวานเมื่อวานไอ้บีโก้เจอเดินเจอผมวอร์มวอร์ม <laughs> เดินวอร์ม
เอาครับลงลงตรงกลางโอดไปไม่ลงนะ
อี
อันนี้ปวดเหรอ
ไม่รู้ครับอาจจะปาอาจจะปาเข้าแป้น
อ๋อ
เอาครับลงลง
นี่รอสวยงาม โอ้โหแหม เบอร์ห้าเซฟทีมไม่ได้นะเมื่อกี้
เบอร์เบอร์เบอร์สิบครับพี่เบอร์เบอร์ห้าอยู่ไหนเอ่ย
เบอร์ห้าไง
อ๋อ
ไม่งั้นนะได้แล้ว
อ๋อใช่ใช่ครับใช่
เอาครับเอาครับไปครับไถไถไถแล้วก็ให้เพื่อน
เอาครับขวาธรรมชาติไม่มีสายเลยขวาล้วนๆเอ้
เพื่อน เพื่อนใหม่ โอ้โห
ย
ชิบหายแล้วลืมหันกล้อง <laughs> เดี๋ยวไปแบงค์ได้
เบี่ยงเข้าไปเบี่ยงเข้าไป เอาครับ
<laughs> ลืม
นี่ควายหลัง ข้ามแล้วกดสุดติดส่ง
เปล่าครับลืมหันกล้อง
เรียบร้อยครับโอ้โห นี่ play
<laughs>
of the day เอาแล้วยิงไหมยิงไหมไม่ยิงยิงไหมยิงยิง
ครับครับขอบคุณครับ ยิงไหมครับยิงไหมครับยิงไหมครับเล่นไหนอาจจะไม่นิ่ง
ยิง ยิง เอาข้ามอีกยัดพี่กันโลครับเรียบร้อยโอ้โห เล่นแบบนี้หรอกพี่พี่เล่นบาสไม่เป็นว่ะ
อ๋อขอโทษครับ เออเลยสองนาทียี่สิบห้าวินาทีนะครับจะเล่นต้องรีบเล่นนะ สี่สิบสามต่อยี่สิบห้า
เอาละครับตอนนี้คอสคอสโหผมว่าอีกสามปีนี้ตัวนี้โหดมากยิงครับ
ไม่ลงครับ rebound ได้
เอาแล้วเตะออกแม่งเลย
โดน
ครับ มาบายัดในเข้ามาลูกนี้พลิกออกมาพอหลบหลุดหลุดครับหลุดเออหลุดมือแหละ ไปครับวิโก้วิโก้ลากเข้าไปลูกนี้ส่งครับ
วีโก้
ส่งสวยจัด ถ้าเจอสามยอดทำไง
ยิง ทับครับ
ทับอย่างเดียวฮะ ไม่ค่อยเคืองเท่าไหร่
อาจจะมีอะไรในใจนะ
ตายแล้วยัดไปลูกนี้มาเอาเซนเตอร์วัดกันยัดกลางอีกทีโยนทิ้งครับ น้องไปฝึกไปฝึกโหดข้างในหน่อยฮะ
เอาละครับโดน steal
เอาแล้ว
ได้ครับได้ครับเพื่อนอยู่ข้างหน้าเพื่อนรอ
พลังเฮือกสุดท้ายเฮือกสุดท้าย อะไรครับเนี่ย ลอดขาไขว้หลังแล้วแล้วแล้ว
ทำทุกอย่างนะครับยกเว้นทำ
เพื่อนช่วยคุณด้วย อ่าเพราะดีออกมาขอครับ ตั้งยิงไม่ลงครับขออีกที ยัดโถเอ้ยยัดเซนเตอร์เซนเตอร์คืน
เพื่อนให้ยิงแล้วยิงนะลูกเอ
ยิงอีกที เออเก็บมาเก็บมาเก็บมา
อ เก็บมาเก็บมาขอยิงทีนึง
โอ้โห ไม่เกี่ยงไง
ไปครับไปครับไปครับไปกันต่อ
เอาละดี rebound ได้ rebound ได้โดนบล็อกครับโดนบล็อกอีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่งเออ
ยังยังยังไม่ลงยังไม่ลงยังไม่ลง ยังไม่ลงเอ้ ย
โอ้โห ปั๊ม rebound นี่หว่า
โอเคนั่งเลยเนาะ
แล้วก็
เชิญนั่งเลยครับนั่งเป็นเป็นตัวเชิญนั่งเลยครับ
ยี่สิบสี่วินาทีสุดท้าย
เขาไม่ได้
Triple double ไงพี่จะเอา
เขาไม่ได้เก็บ stat ให้นะเว้ย
เก็บ rebound ครับเก็บ rebound รั่วครับมือรั่วไปแล้วไปแล้ว
เอาไปแล้วหลุดหลุด ลากไปลูกนี้วีโก้วาง
จะเก็บ triple double ไงพี่บับ
ลงครับ
เรียบร้อย เอาละครับโดนบี้มาครับบอลมาตรงที่เบอร์แปด
หก ห้า สี่
ต้องเล่นครับต้องเล่นต้องเล่น
สามสองหนึ่ง
เออลูกนี้ต้องลง